เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินได้ฟังมาบ้าง เรื่องพระผู้เป็นเจ้าของแต่ละศาสนา เราอาจจะรู้จักพระผู้เป็นเจ้าของศาสนาคริสต์ อิสลาม ศาสนาฮินดูกันเป็นอย่างดี แล้วถ้าจะบอกว่าพระพุทธศาสนาของเราก็มีพระผู้เป็นเจ้าเหมือนกัน และพระผู้เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนานั้นมีชื่อว่า อิทัปปัจจยตา คุณจะเชื่อหรือไม่ ขอนอบน้อมนำเสนอข้อมูลจากหนังสือปฏิจจสมุปบาท โดยท่านพุทธทาสภิกขุ หนึ่งร้อยสิบ ปีชาตกาล อิทัปปัจจยตา สิ่งสูงสุดและหัวใจของพระพุทธศาสนา ที่พุทธศาสนิกชนเกือบทั้งหมด ไม่เคยได้ยินได้ศึกษากันเลยด้วยซ้ำ อิทัปปัจจยตาเป็นธรรมชาติสูงสุดดุจพระเจ้า บางคนไม่เห็นด้วย และจะคัดค้านเต็มที่ในข้อที่ว่าพระพุทธศาสนาไม่มีพระเจ้า นั่นเป็นเพราะว่าคนนั้นยังโง่เขลา โง่เขลาในที่นี้ก็คือโง่ในความหมายของคำว่าพระเจ้า และยังโง่เขลาในหัวใจของพระพุทธศาสนาอีกด้วย คำว่าพระเจ้านั้นจำกัดความกันง่ายๆ ก็จะได้ความว่าสิ่งสูงสุด และกฎอิทัปปัจจยตานี้ก็คือสิ่งสูงสุด ในฐานะที่เป็นกฎของธรรมชาติ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเคารพทันทีที่พบ และสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเคารพนี้ไม่ควรเรียกว่าพระเจ้าหรืออย่างไร หรือว่าคนชินแต่พระเจ้าในความหมายภาษาคน คือพระเจ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อยู่ที่นั่นที่นี่ พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก ควบคุมโลก บันดาลสิ่งต่างๆ ให้รางวัลเมื่อชอบใจ เป็นที่อ้างของคนโง่ว่า ขอพรแล้วจะสมหวังอย่างนั้นอย่างนี้ มีอารมณ์โกรธ มีการให้อภัยแก่มนุษย์ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบสัจธรรมคืออิทัปปัจจยตา ในคืนที่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อีกทั้งยังค้นพบว่าทุกข์เกิดจากชาติ ชาติเกิดจากภพ ภพเกิดจากอุปาทาน อุปาทานเกิดจากตัณหา ตัณหาเกิดจากเวทนา เวทนาเกิดจากผัสสะ ผัสสะเกิดจากสลายตนะ สลายตนะเกิดจากนามรูป นามรูปเกิดจากวิญญาณ วิญญาณเกิดจากสังขาร สังขารเกิดจากอวิชชา เป็นสายอยู่อย่างนี้ หรือที่เรียกกันว่า ปฏิจจสมุปบาท ตัวอย่างของการเกิดปฏิจจสมุปบาท เด็กตัวเล็กๆร้องไห้จ้า เพราะเห็นตุ๊กตาตกแตก คือมีอวิชชา เพราะไม่มีความรู้เรื่องธรรมะเลย เกิดอำนาจปรุงแต่งเป็นวิญญาณ ที่จะเห็นรูปไปในทิศทางที่เป็นทุกข์ ประจวบกับตาเห็นรูปเรียกว่าผัสสะ ซึ่งตามธรรมดา ร่างกายและจิตใจของเราจะไม่อยู่ในลักษณ์ที่เป็นทุกข์ จะต้องมีอวิชชามาปรุงแต่ง ดังนั้นจึงเรียกได้ว่า นามรูปเพิ่งเกิดมาเดี๋ยวนี้ กรณีนี้นามรูปจะเกิดสลายตนะที่พร้อมจะเป็นทุกข์คือเวทนา และเวทนานี้ก็จะทำให้เกิดตัณหาคือความอยากให้มีต่อ เกิดอุปทานยึดมั่นว่าที่ตกแตกนั่นเป็นของเรา ขึ้นมาเรียกว่าภพ เกิดคำว่าชาติเมื่อเบิกบานเต็มที่ เป็นตุ๊กตาของเราตกแตก มีทุกข์ มีร้องไห้ เรียกว่าอุปายสะ คือเหี่ยวแห้งใจ แต่ถ้าไม่มีอวิชชา ก็จะไม่ถือว่าตุ๊กตาแตก ตุ๊กตาตาย ไม่มีทุกข์ เพราะไม่ยึดถือว่านี่คือตัวเรา นั่นคือของเรา เป็นต้น แต่แท้จริงแล้วสองอย่างนี้คือเรื่องเดียวกัน คือถ้าเกี่ยวข้องกับความทุกข์ของมนุษย์โดยเฉพาะ จะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท แต่ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปของทุกเรื่อง คืออิทัปปัจจยตา ซึ่งเป็นการตรัสรู้ในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ครั้นเมื่อท่านตรัสรู้แล้ว ก็ทรงตกลงพระทัยว่าจะเคารพธรรมะที่ได้ตรัสรู้แล้วเหนือสิ่งอื่นใด อิทัปปัจจยตาในฐานะที่เป็นที่เคารพของพระพุทธเจ้านี้ ถ้าเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าพระเจ้าก็คงไม่ผิดอะไร สิ่งที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตานั้นไม่ได้เป็นคน เทวดา หรือพระเจ้าอย่างศาสนาอื่นๆ แต่เป็นกฎที่อยู่เหนือสิ่งอื่นใด ที่บันดาลให้ทุกอย่างเป็นไป ควบคุมทุกสิ่ง อยู่ในทุกที่ รู้ทุกเรื่อง เห็นทุกอย่าง และทำหน้าที่เหมือนพระเจ้าในศาสนาอื่น เช่น สร้างขึ้น ควบคุม และทำลาย ต่างกันก็แค่พระเจ้าอิทัปปัจจยตานี้ เป็นกฎธรรมชาติที่นักวิทยาศาสตร์ต่างก็ยอมรับ ว่าด้วยธรรมะชื่ออิทัปปัจจยตานี้ ที่พระองค์นำมาสาธยายด้วยพระองค์เองแล้ว สำคัญคือว่างก็นำมาท่องเล่นเหมือนปุถุชนร้องเพลงเล่น หรือเด็กๆท่องสูตรคูณ ท่านทั้งหลายก็พิจารณาเอาดูเถิดว่า ถ้าไม่สำคัญจริงๆ พระพุทธองค์ก็คงไม่นำมาท่องเล่น นำมาสวด คราเหลียวไปเห็นภิกษุรูปหนึ่งมาแอบฟังอยู่ข้างหลัง ท่านก็ตรัสว่าจงจำเอาไป เอาไปเล่าเรียน เอาไปปฏิบัติ ในฐานะที่เป็นอาทิพรหมจรรย์ จากข้างต้นนี้เลยกล่าวได้ว่าพระพุทธศาสนาก็มีพระเจ้าเหมือนกับศาสนาอื่นๆ ต่างกันก็ตรงที่ศาสนาอื่นมีพระเจ้าอย่างบุคคล ส่วนของเรามีพระเจ้าอย่างกฎธรรมชาติ นักวิชาการชาวตะวันตกมีการจัดพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ไม่มีพระเจ้า แล้วก็ผ่านต่อไปว่าถ้าไม่มีพระเจ้าก็ไม่ใช่ศาสนา เป็นเพียงระบบปรัชญาที่มีนักปรัชญาชื่อสิทธัตถะก็เท่านั้น และยังบอกอีกว่า ศาสนาจะต้องมีระบบปฏิบัติให้ถึงสิ่งสูงสุด ซึ่งถ้าจะกล่าวอย่างนั้น ศาสนาพุทธก็ต้องเป็นศาสนา เพราะศาสนาพุทธมีระบบปฏิบัติที่ปฏิบัติแล้วทำให้ถึงจุดสูงสุดคือนิพพาน และในเมื่อนิพพานสูงสุดยิ่งกว่าอะไร ศาสนาพุทธก็ต้องเป็นศาสนาที่ยิ่งกว่าศาสนา อิทัปปัจจยตาในฐานะพระเจ้าของสากลจักรวาล ไม่ใช่แค่เพียงจำกัดในวงของพระพุทธศาสนา ใจความว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาโดดๆ มันมีการอาศัยกันโดยเหตุและผล เป็นปัจจัยแก่กันและกัน และทุกสิ่งก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย คือเป็นกฎให้ทุกอย่างเป็นไปทั้งจักรวาล ตั้งแต่ส่วนที่เล็กที่สุดอย่างปรมาณู ประกอบกันเป็นอนู เป็นธาตุ เป็นเนื้อหนังร่างกาย เป็นพันไม้มาเป็นทอดๆ เรียกได้ว่าในทุกปรมาณูในจักรวาลนั้น มีอิทัปปัจจยตาสิงอยู่ และอิทัปปัจจยตานี้ก็มีมาก่อนสิ่งใด มีมาก่อนจักรวาล และเป็นเหตุให้เกิดจักรวาล เกิดเป็นดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ โลก และควบคุมการตั้งอยู่ ดับไป ด้วยเหตุนี้เราจะเรียกอิทัปปัจจยตาว่าเป็นพระเจ้าได้หรือไม่ อย่างมดแดง หนอน หรือเดรัจฉานอื่นๆ ก็จะมีสิ่งที่พวกมันต้องหนีต้องกลัว ใครจะรู้ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นพระเจ้าของมันก็ได้ อย่างคนเรากลัวการเจ็บไข้ การตาย การเปลี่ยนแปลงที่ถูกควบคุมโดยอิทัปปัจจยตา นี่ก็เรียกได้ว่า อิทัปปัจจยตาคือพระเจ้าของคน ทีนี้อิทัปปัจจยตานี้ใช้ได้แก่ทุกอย่างในจักรวาล แต่ถ้าจะเจาะจงเฉพาะเรื่องของมนุษย์ จะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท หรืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปาโท อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงเรียก ทั้งสองอย่างนี้ใครมองไม่เห็น นับว่าไม่ใช่พุทธบริษัทที่แท้จริง และเมื่อทุกอย่างเป็นกระแสของอิทัปปัจจยตา ทุกสิ่งจึงเป็นสุญญตา คือว่าง ไม่มีตัวตน เป็นเพียงกระแสการปรุงแต่ง แต่ว่างนี้ไม่ใช่ไม่เห็นอะไรเลย แต่คือการไหลไปตามกฎอิทัปปัจจยตา ไม่มีอะไรจะไปยึดถือเป็นตัวตนได้ พระศาสดากล่าวว่า ตถาคตจะเกิดขึ้นหรือไม่ ธรรมธาตุนี้ก็มีอยู่แล้ว คือกฎของธรรมชาตินั่นเอง พุทธศาสนาฝ่ายมหายานมีบัญญัติสิ่งสูงสุดว่า คือพระพุทธเจ้าอมิตาภะ และพระพุทธเจ้าอมิตายุ คือสิ่งที่ทำให้เกิดพระพุทธเจ้าที่เป็นมนุษย์ มีอายุตลอดกาล มีแสงสว่างที่คำนวณไม่ได้ ซึ่งแท้จริงแล้ว ในทางเถรวาท อิทัปปัจจยตาคือความหมายของคำคำนั้น มีประโยคหนึ่งทางแผ่นดินจีนชอบพูดกันว่า อำนาจสิ่งสูงสุดหรือธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะ มีอยู่แม้ในกองขี้หมา สรุปก็คือพระเจ้าที่แท้จริงอย่างอิทัปปัจจยตานั้น ควบคุมอยู่ในทุกปรมาณู แม้ในกองขี้หมาก็ตาม ถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้าอิทัปปัจจยตานี้ เราก็จะไปเชื่อว่ามีเทพนั้นเทพนี้ดลบันดาลอะไรได้ จึงเกิดเป็นไสยศาสตร์ขึ้นมาจากการอ้อนวอน ชาวพุทธทั้งหลายลองมาเปลี่ยนเป็นบูชาพระเจ้าอิทัปปัจจยตา โดยการปฏิบัติให้ถูกต้อง จึงจะคู่ควรกับคำว่าพุทธศาสนิกชนที่แท้จริง เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป